สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี เบิร์ดสู่ทุกคนครับยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ทุกคนเข้าสู่ช่องเบารถไถซิ่งนะครับ เอา คลิปนี้พาเบิ่งเจ้า คูโบต้านี่ครับ L สามหกศูนย์แปด SP นะครับ ไถหน้าดำพี่น้องเอ้ย วานล่ะครับหญ้าหลายว่าท่านว่านี่ครับดำบานนี่เอ้า นี่ลำจงบ่ลงแนวมันพี่น้องเอ้ย ครับโดยเสียเบียบนครับ ยูทูบเบอร์ซ่องดังเมี่ยงอุบลเฮา <laughs> โอ้ลมดีของเพิ่นอยู่ตัวนี้ เอา เจ้าเข้าไปหัวหน้า โอ้ปั่นดีๆดำนุ่มหัวมือดีได้พี่น้อง โอ้ ควนหอมหอม โอ้หญ้าหลายคักพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหญ้าอูสลูอูเลยครับเด้อหญ้าอิหยังบุแนว แนมไกลๆมันคือซื่อแต่ว่ามันบ่แม่น แต่ว่าแต่ละบ้านก็เอิ้นบ่คือกันเด้ล่ะ โอ้ลมดีขนาดครับ ติ๊กบ๊อบติ๊กบ๊อบโลด โอ้ มองแกนั่นอยากมีน้ำจักหน่อยครับน้ำอุจุ ซ้ำอ้อมนะพี่น้องเฮ็ดน้ำเพราะอุจุ ไถเวทดำมื้อนี้เป็นวันที่ เท่าไหร่วะ เศร้าเอ็ด ประมาณนี้ครับ เดือนกรกฎาคมอก อ่ะเดือนกรกฎาคมครับพี่น้อง เดือนอีก สิบมื้อนะครับ สิ้นเดือนเขาพรรษาบัดนี้พี่น้องเอ๋ย งามลำเทียนพรรษาแบบอุบลราชธานีศรีวรรณไลยประเทศสลาดฮ้อนละ กั้งจ้องกันครับพี่น้องเดี๋ยวผิวเสือ โอ้ คักเถอะวะ เอา โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าผ้ายางไว้เบิ่งหมองหัวมอมมันบาดโอ้บ่แม่นคลิปหน้าจักหน่อยนี่ละ ถ้ารอบหน้ารอบหน้าหลงหลงเว้าเว้ย สิว่าคลิปหน้ามาสิถ่ายหลายคลิปแต่หน้าหมองเดียวฟาสิว่าอีกแล้ว ถ่ายหมองละคลิปนะพี่น้องเอ้ยถ่ายหลาย ไม่ผู้เบิ่ง เอาเบิ่งเพื่อนๆกับฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อผู้ใดบ่กดเดหัวบ่มือไป แต้มใส่จักหน่อยหั่นล่ะครับ ดีเด้ผมว่าผมเคยเฮ็ดอยู่ เดหัวมือไปแต้มติดตามแล้วมา แล้วกดมากระโลงนะครับอยู่ใกล้ๆกันนั่นละ เอามือสิเป็นซุนๆจักหน่อยหั่น บรรยากาศฟ้าแจ้งแจ่มใสนะครับเมื่อคืนฝนตกแหน่จักหน่อยอยู่พ่อย่อยแย่ละ โอ้นั่นแหละหัวหน้าโอ้คักหลาย โอ้จังจังจัง อ่ะ วู้คักหลาย แม่นแหละแม่นแหละพ่อใหญ่มากหลายละเนี่ยนี่ โอ้มัมดีคือกันไว้น้อยๆนี่แม่ โอ้ คัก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  มาแต่หกโมงเช้าครับตอนนี้สี่โมงกว่าละหน้าให้หนึ่ง บ่ทันแล้วแล้วว่าถ้าบ่าววนมาทายจะเป็นนานมาว่าสั่นไถแล้วหนีก่อนได้แล้วว่าสั่น โอ้ใครอยู่ตัวเรายังทายอยู่ โอ้แดดดีครับพี่น้องแดดพอบันนึงละพอซ้ำล่านี่ละกำลังดีๆ อ่าเบิ้งมันตัดหัวงานเลยครับแล้วเบิ้งก็สิมาเก็บใส่กลางมันนี่ละแล้วก็สิมาตัดหัวงานฟังทั้งนี้ แล้วแล้วก็ซ่อนขั้นเมื่อ ไปใส่หมากหมุนๆมาปั้นบาดนี่ เฮ็ดนาสมัยใหม่ครับพี่น้อง ง่ายเลย ไถย่ำไถกับท่านดำคือเก่า สมัยตะกี้ลูกไถแต่เด็กครับ พระสันบ่ท่านดำ แล้วก็ไถหน้าแรงไว้ยังมือเศร้าคาดเอา สมัยแต่ปูแต่ยาผัด เอาข้วยไถครับ ไถแต่เด็กๆพุ่น ซ้ำเห็นห่วงแน่บ่แน่ สวยมากข้วยมันฮ้อนแดดครับ อันนี้ข้วยเหล็กฮ้อนบ่เป็น มีแต่คนคาด โอ้มัมดีของเพิ่นอีหลีนะครับ สามหกศูนย์แปด เครื่องห่วยเท่าใดเนอกบานนี่ พันเท่าใดละบานนี่ โอ้ยบ่ได้จื้อพี่น้องบ่แม่นบ่ได้จื้อดอกบ่ได้อ่านเลย บ่ได้ศึกษาศึกห่วย เออ วันตรวจตรวจเอา สี่หนึ่งเจ็ด ดับเบิลยู พันเจ็ดร้อยเกือบพันแปดพุ่นละครับเพราะว่าสี่ศูนย์มันพันแปดร้อยกว่า เลื่อนกันมาหลายครับ สี่สี่เลื่อนกันนิดหน่อย ใช่ไหมเจ็ดร้อยเท่าไหร่บุพี่น้องผมว่าน่าสิเจ็ดร้อยไปปลายอยู่ เกือบแปดร้อยพุ่นละ ถ้าสิบอกไปรวดก็ย่านบ่เถืองนะย่านหัวขวน เพราะว่าบ่ได้อ่านมาอีหลีครับ เอาถอยเหยียบ เอาพัน หอยพันหานี่ครับ ใบสุดท้ายเลาะบักขี้เรา เป็นพันใบจักพี่น้อง ทั้งกับว่าเป็นเห็ดปวกเทาไหม เป็นซอยๆนะ พี่นาเปลี่ยนมาสั่นแล้วว่าเงินบ่อึด โอ้ คักหลายคักหลาย หัวหน้า เออไปทายหมูให้เขาเหยียบแห้งๆใครอยู่ตัวละหมูมาทายก็เหยียบแห้งอยู่ โอ้คล่องแคล่วว่องไวครับ เอาบืนเป็นบืน ขี่ควายสา โอ้ เอา ไปละบาดนี ห้องห้องห้องอีสมห้อง ห่วย โอ้ยคุ้ยว่าจักพัดพี่น้องบ่แลน้ำห้อง เอาสร้างหัวมันตัวมันไถได้อยู่ โอ้ หุ้ยมาบืนดีแท้เนาะ หมอนี่หน่อยนี่ นี่เรามองมันสิแกนขั้นปัน อ้าวเรียบร้อยยังเรียนเก๊กครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นซ้อนขั้นกันแล้วดอก รุ่นนี้บ่ได้ขุดแจขุดเจอยากครับพี่น้อง อ้าวไว้จะเจอกันไหม คลิปหน้าคลิปในครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดมากระโลงคือเก่านี่แหละครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมหลายๆครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปกันแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม